สวัสดีค่ะ พี่อ้อย ประกันชีวิตคิดง่ายๆ ในช่วงของพี่อ้อยบอกเล่า 90 วันนี้มีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้กันฟังนะคะ หลายๆท่านที่ตัดสินใจจะทำกรมธรรม์นะคะ ก็มีความกังวลว่ากรมแต่ละฉบับน่ะมีระยะเวลาการชำระเบี้ยที่ นานนะคะ อาจจะเป็น 10 ปี 20 ปี หลายๆท่านกังวลว่าถ้าตัดสินใจทำไปแล้วกลัวส่งไม่ไหว กลัว หาเงินส่งไม่ได้ มันนานเกินไปนะคะ นั่นคือความกังวลที่หลายๆท่านคิดอยู่นะคะ เวลาตัดสินใจทำกรมธรรม์สักหนึ่งฉบับจะมีความกังวลในเรื่องของ การชำระเบี้ยอยู่นะคะ วันนี้ก็อยากจะมาคลายความกังวลนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราทำกรมธรรม์เนี่ยการชำระเบี้ยซึ่งมันเป็นปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งจะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้ แต่วันนี้พี่อ้อยเองนะคะ ก็อยากจะมาแชร์ให้หลายๆคนทราบแล้วก็จะได้หมดความกังวลนะคะ เราจะมากล่าวถึงประเด็นของว่า ถ้ากรณีที่เราไม่สามารถชำระเบี้ยต่อไปได้ มันจะมีทางออกยังไงบ้างนะคะกรมธรรม์ที่มีการชำระเบี้ยมาแล้ว 2 ปีเต็มนะคะ มันจะเกิดมูลค่าเงินสดในกรมธรรม์เกิดขึ้น มูลค่าตัวนี้ท่านสามารถไป เลือกที่ว่าจะทำอย่างไรกับปัญหาที่เราไม่สามารถชำระเบี้ยต่อไปได้นะคะ 3 ทางเลือกนี้จะเป็นการแก้ปัญหาที่ท่านไม่ต้องชำระเบี้ยแล้วนะ แต่เราจะเลือกทางไหน ทางเลือกที่ 1 นั่นคือในกรมธรรม์เมื่อมีมูลค่าเงินสด นะคะ ทางเลือกที่ 1 มูลค่าเงินสดในกรมธรรม์นั้นเราหยุดส่งแล้วเวนคืนออกมาเลยนะคะ แต่มูลค่าที่อยู่ในกรมธรรม์นั้นจะไม่เท่ากับเบี้ยที่ท่านส่งไป เพราะระหว่างทางเราได้เกิดความคุ้มครองมาแล้วนะคะ ก็อาจจะได้ตามมูลค่าที่เกิดขึ้นก็ต้องเช็คในแต่ละกรมธรรม์ ทางเลือกที่ 2 นั่นคือ ท่านหยุดส่งเหมือนกันนะคะ แต่อยากได้ความคุ้มครองต่อ ฉะนั้นมูลค่าเงินสดที่เกิดอยู่ในกรมธรรม์นั้น ท่านเอามาขยายเวลา คำว่าขยายเวลานั้นก็คือขยายเวลาตามมูลค่าเงินสดที่อยู่ในกรมธรรม์ต่อได้ เช่น มูลค่าเงินสดที่อยู่ในกรมธรรม์ฉบับนี้มีมูลค่าสามารถขยายเวลาคุ้มครองต่อโดยไม่ต้องส่งแล้วไปอีก 5 ปี ท่านก็เลือกข้อที่ขยายเวลา ข้อที่ 3 นั่นคือเลือกใช้มูลค่าเงินสำเร็จเป็นความต้องการที่ท่านต้องการหยุดชำระเบี้ยเหมือนกัน แต่ต้องการความคุ้มครองไปครบตามอายุสัญญาเท่าเดิม เช่น อายุสัญญามี 20 ปี ท่านต้องการให้ความคุ้มครองชีวิตของท่านไปจนครบ 20 ปี นั่นคือใช้มูลค่าเงินสำเร็จ แต่คำว่ามูลค่าเงินสำเร็จ ทุนประกันที่คุ้มครองท่านอยู่จะลดลงตามมูลค่าที่เกิดขึ้น เช่น ท่านทำทุนประกันไว้ที่ 1 ล้านการใช้มูลค่าเงินสำเร็จ ปีนั้น ปีที่ท่านหยุด ชำระเบี้ยนะคะ ปีนั้นอาจจะ สามารถคุ้มครองท่านด้วยทุนประกันที่ 500,000 ไปจนครบสัญญาโดยที่ท่านไม่ต้องส่ง แล้วนั่นคือ 3 ทางเลือกนะคะ นั่นคือเวนคืนมูลค่าเงินสด ขยายเวลาและใช้มูลค่าเงิน 3 ทางเลือกนั้นนะคะ แล้วอาจจะมีอีกกรณีหนึ่งที่ท่านกังวลว่าแล้วถ้าฉันส่งไม่ครบ 2 ปีล่ะ มันไม่มีมูลค่าเงินเกิดขึ้นทำยังไงดีเงินฉันสูญไปเลยหรือไม่นะคะ เงื่อนไขของกรมธรรม์นะคะ ก็คือว่าถ้าท่านส่งไม่ครบ 2 ปีเนี่ยมูลค่าเงินสดไม่เกิดขึ้น ท่านไม่สามารถเลือกทางเลือกทั้งทางออกทั้ง 3 ทางนั้นได้ แต่ว่ากรณีท่านต้องการหยุดส่งเบี้ยจริงๆความคุ้มครองไม่มีแล้วถูกไหมคะ แต่เงินของท่านที่ส่งมาท่านสามารถกลับมาชำระเบี้ยในกรมธรรม์ฉบับเดิมได้ภายใน 5 ปี
นะคะ
มูลค่าเงินที่ท่านส่งไปก็ยังอยู่นะคะ เป็นทางเลือกค่ะในช่วงของพี่อ้อยบอกเล่า
ค่ะ
90 ในวันนี้คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็มาพบกันในคลิปต่อไปกับเพจประกันชีวิตคิดง่ายๆ
แล้วก็
กับพี่อ้อยในช่วงของบอกเล่า 90 นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามคลิปดีๆกัน ขอบคุณค่ะ